สวัสดีค่ะ เกด ฐาดิณี รัชระเสวีนะคะ เป็น Managing Editor ของ Vogue ประเทศไทยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแชร์ Beauty Item ที่เข้ากับ Lifestyle ของสาวออฟฟิศนะคะ และนี่คือ Editors' Favorite of the Year ประจำปีนี้ค่ะ สำหรับสาวออฟฟิศก็น่าจะเข้าใจนะเวลาเราอยู่ในออฟฟิศนานๆนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างออฟฟิศ Vogue คือหนาวมากนะคะทำให้เวลาเรานั่งทำงานไปเรื่อยๆ ผิวก็จะแห้ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกดต้องมีติดโต๊ะไว้เลยก็คือเป็นครีมทามือหรือว่าเป็นสกินแคร์ที่จะช่วยให้เราแบบว่าผิวนุ่มชุ่มชื้นขึ้นเวลาเราทำงานนะคะ อยู่ออฟฟิศเวลาทำงานทั้งวันหน้าเราก็จะแบบโทรมนิดนึงเนาะสิ่งที่ต้องมีติดโต๊ะไว้เลยอีกอย่างหนึ่งก็คือพวก makeup item ต่างๆ ที่สามารถทำให้เราสวยได้ในฉับพลันฉีดน้ำหอมปุ๊บแล้วก็ออกได้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็น Prada Reveal Mesh Cushion เป็นของ Prada Beauty นั่นเองนะคะ เนื้อ cushion ก็จะเป็นเนื้อเนียนๆนะคะ เนียนไปกับผิวซึมผิวได้ง่ายมาก เนื้อมันก็จะไม่ matte ไม่ glow นะคะ อยู่ตรงกลางที่สำคัญก็คือใช้ง่ายเกลี่ยง่าย หน้าไม่ drop มีเวลา 5 นาทีค่ะ วิ่งมาออฟฟิศได้เลยค่ะ ตัวต่อมานะคะตัวที่ 2 ค่ะ Unlock Instant Extension ของ Hourglass เวลาคนถามว่าแบบทำไมลงทุนกับมาสคาร่าแพง คือตัวนี้นะคะจะบอกว่าคุ้มค่ากับการลงทุนมาก เพราะว่า 1 ก็คือติดทนนานยกขนตานะคะสมมติว่าต้องไปงานตอนเย็นก็ป้ายอีกนะคะ ตาก็จะยกเลยเหมือนแต่งตาโตขึ้นนะคะ ที่สำคัญค่ะเนื้อเป็นไฟเบอร์ เพราะฉะนั้นจะล้างออกง่ายมากบางครั้งอะเช็ดแบบแค่แตะนะคะ ก็ออกหมดเลยไม่ต้องขยี้ให้ตาเหี่ยวนะคะ ก็ซื้อต่อแน่นอนซื้อต่อตลอด ตัวต่อมานะคะ Shiseido Eye and Lip Contour Regeneration Cream นะคะ ส่วนตัวเนี่ยเมื่อก่อนนะคะ ตอนที่ยังเด็กกว่านี้ จะไม่ค่อยได้สนใจการดูแลใต้ตาแล้วก็ริมฝีปากนะคะ ทีนี้พอเราอายุมากขึ้นอย่างที่บอกไปว่าอากาศในออฟฟิศหรือว่า pollution ต่างๆมันมีผลกับปากกับตาเรามาก เช่น ถ้าเราทาลิปสติกเยอะๆ ปากก็จะแห้งนะคะ หรือว่าใต้ตาบางครั้งเกิดเป็นภูมิแพ้ใต้ตาก็จะบวมอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ก็เลยเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆ เพราะว่าเราจะทาก่อนนอนด้วย แล้วก็ทาก่อนออกจากบ้านนะคะ เวลาเราทาก่อนนอนตื่นมาเราจะเห็นเลยว่าปากจะไม่แตกเป็นขุยเลยนะคะ แล้วก็ใต้ตาเนี่ยการบวมก็จะลดลงด้วยนะคะ แนะนำว่าสาวๆออฟฟิศควรมีติดโต๊ะติดตู้ติดเตียงไว้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ มาถึงตัวต่อไปนะคะ Dior Beauty ค่ะ Le Baume นะคะ ก็จริงๆตัวนี้เกดจะใช้ตอนเดินทางซะส่วนใหญ่หรือว่าเวลาเราต้องมีออกไปข้างนอกนะคะ เพราะว่าตัวนี้ก็จะใช้ทาได้ทั้งมือแล้วก็ริมฝีปากด้วย แล้วก็ขนาดกระทัดรัดนะคะ พกพาได้สะดวกนะคะ ที่สำคัญคือเนื้อดีมากนะคะ เนื้อครีมก็จะเป็นแบบว่าเป็นครีมเนื้อบางเบานะมันไม่หนัก แต่พอทาซึมเข้าไปแล้วนะคะ รู้สึกเลยว่ามือมันนุ่มขึ้นมากๆนะคะ ก็จะใช้ติดโต๊ะตลอดค่ะ มาถึงน้ำหอมกันบ้างนะคะ จริงๆ ส่วนตัวต้องบอกก่อนว่าเกดเป็นคนใช้น้ำหอมกลิ่นซ้ำๆมาตั้งแต่เด็กจนปัจจุบันนะคะ ทีนี้เมื่อตอนงาน Vogue Gala ก็เลยมีโอกาสได้ลอง Non-Fiction นะคะ ซึ่งน้ำหอมเขาหอมมากๆ เป็นกลิ่นหอมที่เบาสบายสดชื่น แล้วก็เติมได้ตลอดทั้งวัน อันนี้ก็เป็นกลิ่น Neroli Dream นะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่ชอบมากๆก็คือ Open Arms ค่ะ อยากให้ไปลองกันค่ะ มาถึงหมวดสกินแคร์กันบ้างนะคะ พอเราอายุมากขึ้นนะคะ เราก็จะต้องเริ่มใส่ใจในเรื่องของผิวนะคะ เพราะว่าผิวก็จะเริ่มมีปัญหาหย่อนคล้อย หรือว่าเริ่มมีริ้วรอยนะคะ เกดก็จะเลือกครีมที่มีนวัตกรรมดีๆนะคะ อย่างตัวนี้เนี่ยเป็นของ Clé de Peau Beauté นั่นเองนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Precious Gold Vitality Serum นะคะ เป็นเซรั่มที่ผสมทองคำแล้วก็เรตินอลด้วย แต่เรตินอลของเขานะคะ จะไม่ทำร้ายผิวนะคะ สามารถใช้ได้กลางวันแล้วก็กลางคืนด้วยนะคะ ที่สำคัญคือเนื้อบางเบาซึมซาบเร็วกลิ่นดี แล้วก็ทาปุ๊บตื่นขึ้นมาก็คือหน้าผิวฟูเลยค่ะ ตัวนี้แนะนำอีกเช่นกันสำหรับคนที่มีความกังวลเรื่องของผิวค่ะ อีกหนึ่งลูกรักนะคะที่ให้ขึ้นแท่นตลอดกาลหมดทีไรก็ต้องซื้อนะคะ อันนี้ก็คือ Augustinus Bader นะคะ The Cream Cleansing Gel คือเกดเป็นคนขี้เกียจล้างหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าบางทีเราใช้เครื่องสำอางเยอะเนอะแต่งหน้าแต่งตาทารองพื้นหลายชั้นอะไรเงี้ยค่ะ ตัวนี้ก็คือเอาอยู่แค่คลึงๆนะคะ แล้วก็เช็ดออก พอล้างหน้าปุ๊บอะค่ะ ผิวมันจะสะอาดเลย ผิวไม่แห้งเลยรู้สึกเหมือนว่าได้ล้างหน้าแล้วก็ทาครีมบำรุงไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เหมาะมากๆสำหรับคนที่กำลังหา cleansing cream ดีๆ 1 ตัวค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับสาวออฟฟิศและผู้หญิงทุกคนบนโลกใบนี้นะคะ ก็คือ sunscreen นั่นเองนะคะ ส่วนตัวเกดหลังๆชอบลองไทยบิวตี้นะคะ เพราะว่า Product เขาดีมากแล้วก็ราคาเป็นกันเองนะคะ อย่างตัวนี้ของ Akins นะคะ ชื่อว่า Future Ready Comfy Sunscreen ซึ่งมี SPF ถึง 50 นะคะ สิ่งที่ชอบใน sunscreen ตัวนี้ก็คือเนื้อบางเบาแล้วก็ซึมซาบเร็วหน้าไม่วอก และเวลาเราทาไปเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันเป็นครีมบำรุงไปในตัวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้กันน้ำกันเหงื่อกันแดดเหมาะมากๆสำหรับผู้หญิงที่ใช้ชีวิตในเมืองค่ะ อีกหนึ่งตัวที่ขาดไม่ได้สำหรับสาวทำงานนะคะ ก็คือมาสก์นั่นเอง เวลาบางครั้งที่เราทำงานแล้วเราเหนื่อยๆเราต้องการทั้งความผ่อนคลาย แล้วก็ต้องการการบำรุงแบบฉับพลันนะคะ ตัวนี้ที่เกดใช้บ่อยๆ ก็คือ Chanel Sublimage ชื่อว่า Le Mask เป็นมาสก์รุ่นท็อปของ Chanel นั่นเองนะคะ ตัวนี้คือบอกเลยว่าดีมากๆทั้งกลิ่น สัมผัสก็คือกลืนไปกับผิวเหมือนกับเป็นครีมเป็นโลชั่นเป็นเซรั่มเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทาไปกับผิวแล้วก็พักไว้นะคะ พอล้างออกเนี่ยผิวจะฟู เกดจะใช้บ่อยมากเวลาเดินทาง เวลาที่ต้องไปงานที่แบบงานสำคัญสำคัญ เวลาที่ต้องใช้ผิวหน้าเยอะๆนะคะ ตัวนี้ตัวเดียวเอาอยู่มากๆเลยชอบมากๆนะคะ ก็มาถึงเรื่องของ body กันบ้างนะคะ body item ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือทาตัวนั่นเอง เกดไม่ค่อยชอบใช้พวก body lotion พอรู้สึกว่ามันเนื้อหนักนะคะ เราอยู่ในเมืองร้อน แต่ว่าจะเลี่ยงไปใช้เป็น body oil แทน body oil ที่ชอบมากๆในช่วงนี้ก็คือตัวนี้เลยนะคะ Nuxe ค่ะ Multi Purpose Dry Oil นั่นเองก็จะใช้ได้ทั้งตัวและทั้งหน้าแล้วก็ทั้งผมด้วยนะคะ จริงๆ Nuxe เขาก็จะมีหลายแบบนะเขาจะมี oil ธรรมดากับอย่างตัวนี้มันจะผสม shimmer เพราะฉะนั้นผสม shimmer มันก็จะให้เสน่ห์ของผู้หญิงที่เวลาเราใส่เสื้อแขนกุดหรือใส่เกาะอกทาไปผิวมันก็จะติดวาววาวนิดนึงนะคะ ตัวนี้ที่ชอบคือไม่เหนียวไม่เปื้อนเสื้อผ้าและที่สำคัญคือกลิ่นดีมากๆนะคะใครอยากสวยเซ็กซี่อยากให้ลอง Nuxe นะคะดีจริงค่ะ สำหรับผู้หญิงนะคะ การดูแลตัวเองแบบองค์รวมก็เป็นสิ่งสำคัญมากและหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้เลย เกดเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนสนใจเรื่องนี้ นั่นก็คือการดูแลเส้นผมนะคะ โดยส่วนตัวเกดจะเป็นคนที่ผมแห้ง เพราะว่าทำสีแล้วก็จะตามหาแชมพูมาเยอะมากๆเลย มาจบที่ตัวนี้นะคะเมลบอนนั่นเอง สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ ชื่อว่า Reawaken นะคะสำหรับผมที่ขาดชีวิตชีวา ผมทำสี ผมดูเหนื่อย ผมดูล้านะคะ เกดก็จะใช้ตัวนี้คู่กับเป็นทรีทเมนต์ของเขา แล้วก็จะรู้สึกว่าผมดีขึ้น ผมแข็งแรงขึ้นที่สำคัญก็คือหนังศีรษะไม่แห้งนะคะ ก็ชอบมากๆค่ะ ตัวนี้เวลาไปไดผมเนี่ยพอไดกลับมาผมจะตรงสวยเลยค่ะ ค่ะก็แชร์ไอเทมดูแลตัวเองจากภายนอกกันหมดแล้วนะคะ ก็เหลือแต่การดูแลตัวเองจากภายในนะคะ และที่ที่เกดชอบแอบไปเพราะอยู่ใกล้โวกมากนะคะ นั่นก็คือ Mediwell นั่นเองนะคะ คือหลังๆเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับฮอร์โมนนะคะ ก็เลยไปพบแพทย์ทางเลือก ซึ่ง Mediwell เนี่ยจริงๆเขามีทางเลือกที่หลากหลายมากนะคะ อย่างของเกดจะเป็นเรื่องของ balance นะคะฮอร์โมนภายใน แล้วก็จะมีเรื่องของ Office Syndrome นะคะ มีการฝังเข็มครอบแก้ว รมยาที่ท้องนะคะ หลังจากที่ไปหามาสักประมาณ2 เดือนได้นะคะ ก็จะรู้สึกว่าทานยาของคุณหมอฝังเข็มเสร็จแล้วเนี่ยนอนหลับลึกขึ้นนะคะ มีความเหนื่อยล้าจากการทำงานน้อยลง แล้วก็รู้สึกว่าฮอร์โมนเลือดลมมันดีขึ้นด้วย แล้วก็คุณหมอก็ให้ทิปส์ดูแลตัวเองดีๆ มาเยอะแยะมากมายที่เราเอามาใช้กับตัวเองได้ด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้คือ Editors' Favorite of the Year ของเกดในปีนี้ค่ะ